เปิดโปรแกรมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทย ช่องดูสดวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 เตรียมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตบสนั่นจอเชียร์วอลเลย์บอลหญิงไทยในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 ที่เตรียมเปิดฉากอย่างเป็นทางการในปลายเดือนพฤษภาคม 2566 นี้ไปจนถึงเดือนกรกฎาคม สำหรับการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก VNL 2023 ทางช่อง 7 HD ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ ทั้งทางทีวีและออนไลน์ ในปีนี้ศึก VNL 2023 วอลเลย์บอลหญิงไทยประเดิมสนามแรกพบกับทีมชาติอิตาลี แชมป์เก่าและทีมอันดับ 2 ของโลก ในเวลา 21 นาฬิกาวันที่ 30 พฤษภาคมนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 จะมีดังต่อไปนี้ วันที่ 30 พฤษภาคม 2566 ไทยพบอิตาลีเวลา 20:45 น.วันที่ 1 มิถุนายน 2566 ไทยพบแคนาดาเวลา 17:45 น.วันที่ 2 มิถุนายน 2566 ไทยพบโปแลนด์เวลา 17:45 น.วันที่ 4 มิถุนายน 2566 ไทยพบเกาหลีใต้เวลา 17:45 น.คืนวันที่ 14 มิถุนายน 2566 ไทยพบเยอรมนีเวลา 3:15 น.คืนวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ไทยพบสหรัฐอเมริกาเวลา 23:45 น.วันที่ 17 มิถุนายน 2566 ไทยพบเซอร์เบียเวลา 6:45 น.คืนวันที่ 18 มิถุนายน 2566 ไทยพบโครเอเชียเวลา 23:45 น.วันที่ 27 มิถุนายน 2566 ไทยพบเนเธอร์แลนด์เวลา 20:15 น.วันที่ 29 มิถุนายน 2566 ไทยพบตุรกีเวลา 20:15 น.วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ไทยพบญี่ปุ่นเวลา 20:15 น.วันที่ 2 กรกฎาคม 2566 ไทยพบบราซิลเวลา 20:15 น.ช่องถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงไทย แฟนๆกีฬาสามารถตามเชียร์กันสดๆได้ทางช่องออนไลน์ เว็บไซต์และแอปพลิเคชันบักอาบูทีวีซึ่งทางช่อง 7 HD จะถ่ายทอดสดทุกเกมที่สาวไทยแข่งขัน ขณะที่แมตช์อื่นๆจะถ่ายทอดทางแพลตฟอร์มออนไลน์